สวัสดีค่ะลูกๆป้าที่น่ารักทุกคนนะคะวันนี้วิทยาศาสตร์เรามาทบทวนในเรื่องของการถ่ายทอดลักษณะทางพันธุกรรมของมนุษย์กันนะคะวันนี้ทบทวนนะคะวันนี้เราจะทบทวนกันด้วยแบบฝึกหัดนะคะดูที่หน้าจอเลยนะคะด้วยเห็นชัดไหมเห็นชัดไหมเขาบอ,อกว่าให้พิจารณา แผนถังข้อมูลต่อไปนี้แล้วตอบคำถามด้านล่างนะคะให้ลองสังเกตดูนะคะแล้วตอบคำถามด้านล่างจะมีครอบครัวที่1กับครอบครัวที่2น้องดูตรงสีครอบครัวที่1จะเป็นสีฟ้าเนาะที่บอกว่าพี่สาวของแม่ปุ๊กแม่ปุ๊กมีลักษณะผมตรงสีดำมีผิวสีดำแดงไม่มีรักยิ้ม ข้าบครัวที่สองชื่อพ่อน้อยพ่อน้อยมีลักษณะผมหยิกสีดำผิวสีขาวไม่มีรักยิ้มทีนี้ถ้าสองคนนี้มาแต่งงานกันนะคะจะมีลูกออกมาเป็นลักษณะไหนได้บ้างน,น้องลองดูมีภาพ A B C D E F นะคะคำถามที่หนึ่งถามว่า จากภาพ a และ b ภาพใดคือพี่สาวของแม่ปุ๊กเพราะเหตุใดข้อใดคือพี่สาวของแม่ปุ๊กเพราะเหตุใดน,น้องลองดูนะระหว่าง a และ B เนาะ a และ b ข้อไหนจะคือพี่สาวของแม่ปุ๊กเราก็มาดูแม่ปุ๊กมีลักษณะยังไงผมตรงสีดำผิวดำแดงไม่มีลักยิ้มไหนลองดูสิควะว่า A กับ B เนี่ยใครน่าจะเป็นพี่สาวของแม่ปุ๊กคิดว่าใครเอเย่ยอ่ะเดี๋ยวคุณลุงขึ้นจอตรงน,นี้ดูนะลองสังเกตดูคิดว่าใครเอเ๋เอหรือ B A หรือ B สังเกตลักษณะหน้าตา สีผมสีผมเป็นไงคะระหว่างเอกับบีใครเหมือนแม่ปุ๊กมากที่สุดเอ่ยอ่าลองลองดูตอบข้ออะไรคะตอบข้อบีค่ะเพราะว่าอะไรคะเพราะมีผมสีดำไม่มีลักยิ้มเออใกล้เคียงแม่ปุ๊กที่สุดนะคะนี่คือสังเกตข้อที่หนึ่งไปแล้วนะทีนี้มาดูข้อที่สองโจทย์ถามว่าอะไร ข้อที่สองข้อที่สองโจถามว่าจากภาพ D, E แล้วก็ F ภาพใดคือลูกของพ่อน้อยกับแม่ปุ๊กเพราะเหตุใดแล้วระหว่าง D, E, F นะคะคิดว่าภาพใดคือลูกของพ่อน้อยและแม่ปุ๊กเพราะเหตุใดคะลูก เพราะเหตุใดคะลองดูแม่ปุ๊กผมตรงสีดำสีผิวดำแดงไม่มีรักยิ้มพ่อน้อยผมหยิกสีดำผิวขาวไม่มีรักยิ้มอ่าข้อไหนน่าจะเป็นลูกของพ่อน้อยกับแม่ปุ๊กคะ D E F ใครเอ่ยตอบข้ออะไรดีนะ ภาพดีเป็นไงภาพดีมีสีผิวดำแดงผสมดำเหมือนแม่ปุ๊กอ่ะค่อยๆดูไปทีลภาพภาพอีภาพอีเป็นไงผมดำผิวขาวเหมือนพ่อน้อยภาพเอเป็นไงคะภาพเอฟผมหยีเออภาพเอฟผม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 หยีเอออู้ย,ยาก คิดว่าใครเหมือนสุดคะคิดว่าใครเหมือนสุดเออข้อนี้ตอบข้ออะไรเอ่ยอืมพิมพ์ตอบมาเลยพิมพ์ตอบมาเลยตึงตๆๆก็จะเหลือดีแล้วอ e ีเนาะเพราะเอฟมันผมหยิกนะคะต่อมาค่ะเห็นไหมนี่คือการดูลักษณะ ในเบื้องต้นความน่าจะเป็นนะคะแบบฝึงหัดทบทวนลักษณะการถ่ายทอดทางพันธุก,กรรมข้อที่สองใหญ่นะคะให้นักเรียนอ่านข้อความด้านบนที่กำหนดให้นะคะที่คุณกำหนดให้แล้วให้วงกลมหรือขีดเส้นใต้ก็ได้ว่าคำไหนหรือข้อความไหนที่แสดงถึงลักษณะ ทางพันธุก,กรรมคุณจะอ่านทวนให้ฟังนะคำที่หนึ่งผมอยากสศกคำที่สองถนัดขวาคำที่สามถนัดซ้ายมีติ่งหูหัวแม่มืองอนชอบรสเปรี้ยวหนังตาชั้นเดียวมีขวัญเดียวชอบวาดรูปมีลักยิ้มชอบออกกำลังกายห่อลิ้นได้ห่อลิ้นไม่ได้ คำพวกนี้นะคะให้นักเรียนดูนะคะว่าคําไหนที่เป็นคําที่เกี่ยวข้องกับการถ่ายทอดลักษณะทางพันธุก,กรรมเออคำไหนเอยนักเรียนก็วงกลมหรือขีดเส้นใต้หรือเขียนตอบมาใต้โพสก็ได้นะคะว่ามีคําไหนบ้างโอเคไหม